สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานมากครับผม ช่วงก่อนนี้คิดไม่ออกครับผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร แล้วก็วันนี้ผมไปโกดังญี่ปุ่นมาโชคดีมากไปเจออุปกรณ์ซ้อม มันคือ Toss Machine นะครับ เครื่องนี้ ทาง แล้วก็โชคดีมากที่มันยังใช้ได้อยู่นะครับ โคตรเจ๋งนะครับ ยังมี ใช้ได้อยู่ Toss Machine อ๋อ เดี๋ยว เราไปลองเครื่องนี้กันวันนี้ เดี๋ยวลองที่บ้านกันนี่แหละนะครับ Toss Machine โอเค และตอนนี้เราตั้งเครื่องเสร็จแล้ว มาดูกันครับ อันนี้เราใช้ลูกยาง คือแม่งมันดีดลูกยางไม่ไหววะเดี๋ยวลองเปลี่ยนลูกดู ไม่ลูก อะไรวะเนี่ย wiffle ball นะครับกับลูกเทนนิส เดี๋ยวลองลูก wiffle ball ก่อนว่ามันจะเอา น่าจะติดหลังคาเลยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยลูกนี้แม่งเบาไปเว้ย เดี๋ยวลองลูกเทนนิสน่าจะโอเคลูกเทนนิสที่เครื่องยิงมันมีสัญญาณเสียงบอกเลยนะว่าเวลามันจะยิง ก่อนที่ลูกมันจะปล่อยลูกครับจะมีสัญญาณตี๊ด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 แล้วก็ปล่อยลูก เห็นลูกเทนนิส เดี๋ยวผมจะ ลองตีดู ตีใส่ตะข่ายด้านหลังเลยแหละ แดงเหล็กบ้านนี่แหละครับ แต่ว่า ปัญหาคือมีลูกเทนนิสอยู่ลูกเดียว ไม่ได้ตีแล้วเก็บเองอะที เครื่อง Toss Machine นะครับ มัน ก็ขนาดลูกนี่เป็นขนาดลูกเบสบอลนะครับ แต่ว่ามันเอาลูกยางไม่ค่อยไหวนะอาจจะต้องใช้ลูกโฟมหรือว่า ถ้าแบบหาง่ายสุดก็ลูกเทนนิสนี่แหละผมว่าก็โอเค เนาะนะครับ ใส่ได้ประมาณ10ลูกนะครับผมลองเอาลูกยางใส่ละ ใส่ได้ประมาณ10ลูกแล้วก็ปุ่มเปิดปิดมีด้านข้างนี้ นะครับ นะครับ แล้วก็ เครื่องนี้ใช้ถ่านเว้ยไม่ต้อง ใช้ถ่าน นะครับใช้ถ่านแค่3ก้อนเอง นะ เนี่ยมีวิธีบอกใช้ด้วย นะครับพกพาไปไหนก็ได้นะครับ มันปรับองศาได้ด้วยปรับองศาได้ด้วย อันนี้ผมปรับแบบ เอนสุดละจะปรับแบบ90องศาก็ได้นะแบบตั้งขึ้นหรือว่าถ้ามันไม่พอเนี่ยเราก็หาอะไรมาหนุนหลังแล้วก็ อะแดปการใช้เอง เนาะหรือว่าถ้าอยากได้โยนสูงหน่อยก็ไป หาเก้าอี้ตั้งผมว่านะเอาเก้าอี้ตั้งแล้ว โยนบอลก็น่าจะได้อยู่นะ เป็นไงครับเมื่อกี้ก็ทดสอบกันไปละ เครื่อง Toss Machine นะครับ ผมว่ามันโคตรมีประโยชน์เลยเว้ยไว้อยู่บ้านคนเดียวซ้อมคนเดียว นะครับแต่ว่าต้องมีตะข่ายนะครับถ้าใครไม่มี GB Sport มีขายนะครับ หากันได้นะครับผม นี่ Toss Machine เหมือนเครื่องเด็กเล่นนะแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับก็เดี๋ยว รอติดตามชม คลิปไร้สาระของ GB Sport ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อของของผมกันด้วยนะครับผม GB Sport ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม